ของแท้เนาะ
เสียกก็คือคืออยากให้เสียกก็ได้
มันบ่หาแต่เอาเชือกยาวดอกพ่อใหญ่
บ่แล้วอยากให้มัน
โอ้สูงดีได้ล่ะ
สาวน้อยมาพ่อ
ครับสาวน้อยครับ
สาวน้อย
สามสิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่เนาะพ่อเนาะ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสาม สาวน้อยเพชรบ้านแพง สามสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าราคาบ่แพงครับพี่น้อง อ่าผู้ใด อยากได้ควายไปเลี้ยงราคาเกษตรกรสามสิบเจ็ด
อัตลักษณ์ครบ
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
อ่าควายไทยพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ เอา เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะพี่น้องควายงามพอบุญเย็น สาวน้อยสาวน้อยครับ งบบ่หลาย
ผู้เจ้าของยังรอเนาะ
สามสิบเจ็ดมาต่อรองเอานะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หกหกสองเจ็ด
หกหกสองเจ็ดอ่า
ครับพ่อใหญ่บุญเย็นครับทั้งบ้านโคกแสงครับ
พ่อบุญเย็นเนาะ โคกแสงวานอนนิวาส
โอ้พ่อใหญ่
ครับทั้งคู่สะพานครับ
อ่ามีรถพร้อมส่งเนาะพ่อเนาะครับผมเอา
ครับพร้อมส่งครับ
สื่อมวล
มือนี้เพิ่นได้ควาย สาวน้อยราคาเกษตรกรครับมาฝากพี่ฝากน้อง หางกระยาวใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง เอาเนื้อตัวดีประกันแข้งขาให้เนาะพ่อเนาะ
แข้งขาเนี่ย ครับประกันแข้งขาครับ
อ่าแข้งขาดีบ่มีทกมีถอนเครื่องบักใหญ่แม่นี่ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับมาต่อรองเอากับคุณพ่อเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับสิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนเนาะพ่อเนาะปีนิดๆครับผม มาทางควายงามบัดนี้พี่น้อง ล่นล่นหกล้อครับล่นล่นหกล้อแต่แม่เดียวนี่ก็ แต่มันใส่ปิกอัพมากันหนาเงื้องเพอเวอร์แล้วครับรุ่นนี้ โอ้ใหญ่ยาวครับยาวใหญ่ใหญ่ยาวแม่นี่ ใหญ่เลิกยาวอลาด เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะนี่
แม่ลูกสาวครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
เอ๊ะอ่าแม่นี่เป็นยังไงสถานะ
สถานะสถานะตอนนี้ผสมมันสร้างอุดรไว้ครับผม
โอ้สุดยอดพ่อพันธุ์
เพิ่งผสมไว้
ช้างอุดรผสมยี่สิบสองสิงหาหกห้า
ครับ สิงหา ครับผม
ยี่สิบสองสิงหามือนี้กับวันที่แปดเนาะ
ครับ
ผ่านรอบหรือเปล่า
กะ มันนั่นผ่านสิบสองกันยา
โอ
สังเกตอาการ
้สิบสองกันยาอีก
แม่น
สองสามมือเนาะอ่า
ครับผม
กะ รุ่นเบิ้งครับพี่น้องอีกสองสามมือใส่ละย่างไปใส่ละ ปล่อยใส่หญ้าครับน้องเพิ่นลามไว้ยาวๆ ปล่อยเพิ่นเลี้ยมหญ้าหญ้าหลายครับสนามนี่
<laughs>
สูงเท่าไรล่ะ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบประกันร้อยสามแปดครับผม
ประกันที่ร้อยสามสิบแปด
เนี่ย
น่าจะหลายกว่าหันเนาะความสูงเพิ่น ลูกตัวเมียได้จักเดือนครับทั้งนั้นน้อยๆห้าเดือนเนาะสูงกับประมาณเมตรกว่าอยู่พี่น้องลูกสาว
ลูกก็ประมาณห้าเดือนครับ
แม่นี่สูงประกันที่ร้อยสามแปด เบิงแข้งเบิงขาเบิง เอิกมะพร้าวหน้าตาครับพี่น้อง ลูกที่ใดก่อนในท้องนี่
ก็ประมาณ ประมาณสามสี่
ประมาณลูกที่บ่สามกับสี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเนื้อตัวนี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่หนา เลิก
ร่างใหญ่ยาว
ครับ ท้ายเต็มหางจับดีหางพวง ท้ายบักใหญ่พี่น้องแผ่นหลัง หนาหนาเปิดเท่าไรล่ะชุดนี้
ตัวนี้เปิด สองแสนสองครับผม
สองแสนสอง
ครับ ลูก
กาต่อรองได้เนาะ
ลูก ครับลูกมันก็เป็นลูกยกมงคลนะครับผม
อืมลูกใบลูกหลอดบ่นะ
ครับ
ลูกสาวหยกมงคล
แม่นครับผม
มีใบมีหลอดมีใบเกิดเนาะเอ
ครับผม
อ ทั้งทั้งในนี่ อ่าสร้างอุดรอ่าสมไว้นี่
แม่นครับ
แล้วก็ทั้งนอกนี่ลูกหยกมงคลเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆกันนะ บางหันเพิ่น พากันย่างก็บ่ได้เบิ่งคักปานใดเอาได้ยินว่าลูกหยกมงคลพาเบิ่งคักๆครับ สาวน้อย อนาคตไกลครับพี่น้องลูกหยกมงคล เบิ่งเอิกเพิ่นเด้อพี่น้องลูกยกนี่ แข้งขาครับ เปิดที่สองแสนสอง
ครับผม
ต่อรองได้เนาะอ่ะเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
ห้าสามหกหกครับผม
ห้าสามหกหก
ครับผม
อ่าห้อยท็อป
ครับ
อ่าน้องท็อปงัวงามทั้งบ้าน
เดือดศรีชัยครับผม
วานอนเนาะ
ครับ
อ่าวานอนนิวาสมิโลทรง
มีรถส่งครับผม
อ่าใกล้ๆกับมาคุยกันเบิงต่อรองกันเบิงเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าฝากของน้องท็อปไปครับอ่าทั่วประเทศบ่ครับของเฮานี่
ส่งทั่วประเทศครับผม
ทั่วประเทศเนาะราคาได้กันไปเบิดครับอ่า เชียงใหม่ยะลา ไปได้
ไปเบิด <laughs> ขึ้นภูขึ้นเขาไปเบิด
<laughs> ครับผม <laughs> เอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ